25-26 พฤศจิกายนนี้นะคะ มาเจอกันกับ Workshop Radical Healing ค่ะ ซึ่งเป็นเวิร์กช็อปที่เราจัดปีละเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ เป็นเวิร์กช็อปที่เราจะมาสอนเทคนิค แล้วก็ให้ทุกท่านที่มาเข้าเวิร์กช็อปเนี่ยมีประสบการณ์ได้เยียวยาจิตใจไปด้วยกันนะคะ ผ่านเทคนิคแล้วก็วิธีการที่เป็นเชิงจิตวิทยานะคะ แล้วก็เป็นเชิงของการกลับไปวิเคราะห์เพื่อเข้าใจต้นเหตุของปัญหาที่แท้จริง แล้วไปแก้ที่ต้นเหตุนะคะ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราพยายามที่จะแก้ปัญหาต่าง ๆ ในชีวิตของเราเนี่ยที่ปลายเหตุหรือว่าที่อาการของปัญหานะคะ พอเราแก้ที่ปลายเหตุหรือว่าอาการของปัญหาเนี่ยปัญหานั้นๆ มันก็ยังคงวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุจริง ๆ นะคะ ใครที่ฟังคลิปฟังเนื้อหาคอนเทนต์ของนิดามาตลอดเนี่ยก็จะรู้นะ ใครที่เคยเข้าเวิร์กช็อปหรือมา coaching กันก็จะรู้ว่าเราเนี่ยก่อนที่เราจะไปแก้ปัญหาอะไรเราต้องเข้าใจปัญหานั้นๆก่อนนะคะว่าที่ไปที่มาเนี่ยจุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรนะคะทีนี้หลายคนก็จะมีความสงสัยค่ะว่าทำไมบาดแผลทางจิตใจแบบเหล่านี้ทำไมมันติดทนนานจังเลยทำไมมันไม่หายไปเองทำไมเวลามันไม่สามารถที่จะรักษาบาดแผลทางจิตใจเหล่านี้นะคะก็ต้องตอบแบบนี้ค่ะว่าบาดแผลทางจิตใจเหล่านี้เนี่ยร่างกายมันจดจำไปแล้วนะคะสมองจิตใต้สำนึกของเราซึ่งมีพลังมหาศาลมากๆนะคะจิตใต้สำนึกเนี่ยส่งผลต่อการตัดสินใจรายวันของเราเนี่ยนะคะ 95-99% นะคะเพราะฉะนั้นมนุษย์เราเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจด้วยสมองที่ใช้สติใช้ตรรกะเหตุผลที่เป็นสมองส่วนหน้าเนี่ยนะคะเราใช้ตรงนั้นแค่ 1-5% เท่านั้นนะคะทุกอย่างมันโปรแกรมเอาไว้อัตโนมัติแล้วนะคะแล้ววันหนึ่งเราต้องทำการตัดสินใจถึง 35,000 การตัดสินใจ ทุกๆการตัดสินใจในทุกวินาทีคือการตัดสินใจทั้งสิ้นนะคะทีนี้ถ้าหากว่าเรายังมีบาดแผลมีปมเหล่านี้เนี่ยถูกโปรแกรมเอาไว้ในระบบของเราแล้วเนี่ยนะคะมันก็อาจจะทำให้การตัดสินใจต่างๆของเราเนี่ยที่มีวันละ 35,000 การตัดสินใจเนี่ยมันไม่ได้ไปในถูกทางมันไม่ได้ไปในทางที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายต่างๆหรือว่าชีวิตในแบบที่เราต้องการที่จะมีนะคะหรือว่าตัวตนที่เราต้องการที่จะเป็นนะคะเมื่อร่างกายมันจดจำจากเหตุการณ์ในอดีตเหล่านั้นแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ได้เข้าไปปลดล็อกมันนะคะเราไม่ได้เข้าไปเยียวยาบาดแผลเหล่านั้นบาดแผลเหล่านั้นน่ะมันก็ยังเป็นเหมือนแผลเปิดค่ะที่มีอะไรบางอย่างที่เป็นเหตุการณ์คล้ายๆกันไปสะกิดโดนทีไรมันก็เจ็บจี๊ดขึ้นมาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะคะจนกว่าคุณจะเยียวยาให้บาดแผลเนี้ยมันเป็นแผลปิดมันหายมันเยียวยาแต่แน่นอนค่ะว่าเราไม่ลืมนะคะบาดแผลเหล่านี้ก็จะกลายเป็นแผลเป็นนะแต่เมื่อเรามีแผลพวกนี้ที่เยียวยาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะเป็นคนที่แข็งแรงกว่าเดิมนะคะเรียกว่าแข็งแรงจากบาดแผลและก็จากอดีตที่มันเคยเกิดขึ้นกับเรานะคะแต่มันจะไม่ส่งผลในทางลบนะคะต่อผลลัพธ์ในชีวิตต่างๆของเราอีกต่อไปนะคะเมื่อเราได้เยียวยามันอย่างถูกวิธีนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะแล้วก็อยากจะมาเยียวยาไปด้วยกันเปลี่ยนแปลงความเชื่อที่มันเป็นลบๆนะคะเกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับคนอื่นเกี่ยวกับโลกใบนี้นะคะมาเจอกันวันที่ 25-26 พฤศจิกายนนะคะเราใช้เทคนิควิธีการที่เป็นเชิงของจิตวิทยานะคะที่ มีวิจัยนะคะแล้วก็ใช้กันอยู่แล้วในวงการจิตวิทยานะคะในการช่วยให้ผู้คนเนี่ยทุกคนเนี่ยได้เยียวยาบาดแผลทางจิตใจเหล่านี้แล้วก็เปลี่ยนแปลงความเชื่อที่เป็นลบที่ไม่เกิดประโยชน์กับตัวเราค่ะมาเจอกันวันที่ 25-26 พฤศจิกายนนะคะสอบถามได้ทาง Line @Coach Nida ค่ะ